เอ้ย <laughs> น้องภูผาเดินได้แล้วครับ <laughs> อุ้ยแก้มเพิ่น <laughs> หวัดดีครับ เอ้ย พูดได้แล้วด้วย <laughs> หวัดดีครับ หวัดดีครับ เออ <laughs> เริ่มพูดได้แล้วครับ <laughs> อุ้ยภูผาเดินได้ เออ พูดได้แล้วด้วยหวัดดีครับ บ๊ายบาย <laughs> อู้สุดยอดเลยครับแหมภูผานี่ เดินได้แล้วครับ นี่นี่นั่นนั่นนั่นอู้เฮ้อ อู้
ว่าจะมาสนใจ
<laughs> บายบายเนี่ยบายบายเนี่ยเร็วบายบาย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เป็นวันที่ผมไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ สวนสองเฒ่าเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง <laughs> โดยเฉพาะ เกี่ยวข้าวในแปลงที่ได้เลี้ยงปลานิลไว้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับทีมงานเกี่ยวข้าวของ สวนสองเฒ่า โอ้ยมีแต่ผู้เฒ่าๆด้วย <laughs> โอ้ยโอ้ยเนาะ
บ่มีผู้สาวเลยบ่
เออบ่มีผู้สาวๆเลย
โอ้ย
โอ้ยพ่อใหญ่อายุเท่าใดนี่ อายุเท่าใดนี่พ่อใหญ่นี่ เกือบเจ็ดสิบป้าดโต โอ้สุดยอดสุดยอด
ยอดมันก็มีเลยเนาะ
ฮะ หมวกสีชมพูเจ็ดสิบเจ็ดปีบ่ โอ้โห ห้าสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด <laughs> โอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะ <laughs> เออ โอ้ยที่สัมผัสพอนี่แล้ว หมวกสีชมพูนี่แล้วเจ็ดสิบเจ็ดปียังเกี่ยวเข่านี่ <laughs> อ๋อบนหูหนวกบ่ เออเอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่พร้อมๆนี่ เออ โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด พ่อใหญ่สัมผัสแหน่ เออเอาเอาเอาเข่ามานำเอาเข่ามานำ มา มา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  เออ เอาสิสัมภาษณ์ว่า อายุเท่าใดซื้อหยังนะ <laughs> โอ้
อ๋อ
โอ้
อายุหกสิบแปด
ฮะหกสิบแปดบ่
เออ
โอ้โห เพื่อนเพื่อนครับ พ่อใหญ่เขาอายุหกสิบแปดแล้วครับ <laughs> เบื้องหน้าเนี่ย <laughs> เออหล่อไว้ยังหนุ่มอยู่อืม ซื้อหยังล่ะใหญ่
คือค่ำ
พ่อใหญ่ค่ำบ่
เออ
บ้านบ้านอยู่ไสนี่
ห้วยปอ
หาอยู่ห้วยปอมบ่
เออ
เอาพี่โอไปเอาเพิ่นมาจากห้วยปอมบ่โอ้ย หกสิบแปดแม่นบ่
ครับ
พ่อใหญ่ค่ำอยู่ห้วยปอ
เออ
โอ้มาเกี่ยวข้าวนี่มาซอยเพิ่นหรือว่าเพิ่นจ้างมานี่
ซอยเพิ่น
เอาบ่มีค่าจ้างบ่พี่โอ
มี
อ๋อเล็กๆน้อยๆเนาะเออ
เออ น้อย
โอ้ หกสิบแปดยังเฮ็ดไหวเนาะอู้สุดยอดหูตายังดีอยู่บ่
ก็ตาก็บ่ค่อยสว่างดีปานใดดอกพอไปได้มาได้
บ่ระวังเกี่ยวนิ้วเจ้าของเด้อ
เออ
<laughs>
มันบ่เกี่ยวหรอกนิ้วมันเสี้ยนล่ะ
อ๋อเสียนแล้วมันว่าเกี่ยวมาจักปีล่ะ
โอ้ บ่แม่นสิบแล้วบ่
โอ้เกี่ยวมาเป็นสิบสิบปีแล้วบ่โอ้ยสุดยอดพ่อใหญ่ค่ำพ่อใหญ่ค่ำยังเกี่ยวเข่าอยู่อายุหกสิบแปดปี
เออ
อีกผู้หนึ่งนี่เจ็ดสิบเจ็ดเนาะ
เออเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้ยแต่แต่บ่ได้ยินแล้วแม่นบ่
ได้ยินแล้ว แต่หูหูบ่มีบ่มีหู
<laughs> โอ้ย
ตัน
โอ้ โอ้ขอบคุณหลายๆอ่ะขอบคุณหลายเกี่ยวเข่าต่อซะ <laughs> ใส่ มีอยู่บ่ แน่เบิ่งนี่มีแต่ผู้เฒ่าๆเด้ <laughs> โอ้ยเพื่อนเพื่อนครับ ยังเกี่ยวข้าวโดยใช้เคียวเกี่ยวข้าวเลยครับวันนี้ผมพลาดไม่ได้แน่นอนครับมาดู สวนสองเถานาข้าวของพี่โอนะครับเขาเกี่ยวข้าววันนี้ครับ พลาดไม่ได้ตรงที่ว่าจะมาดูแปลงที่พี่เขาเลี้ยง ปลานิลในนาข้าวนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวแปลงปลานิลแม่นบ่ เออสิถ่ายแปลงนั่นอีก สิงโต เฮ้ยมันหูจักซื้อมันด้วย โอ้ พี่โอมันคือล่มล่ะเขานี่
เอามันหนัก
โอ้เขามันนักล่วงมันใหญ่แม่นบ่
พอฝนห้ามมันมันก็เลยลง
อ๋อคิดว่าล่วงมันใหญ่โอ้ย
มันลงมันก็เลยลง
โอ้ย
เลยลง
โอ้กะล่มบ่หลายเนาะ
ลงมาหลายลงน้อยเดียว
เออ
มันมันโตยังมันมันแห้ง
เกี่ยวไปได้หลายปานใดล่ะนี่
แล้วล่ะ
ฮะ
แล้วอยู่ประมาณสองไร่นี่ละ
โอ้เกือบแล้วล่ะอืม อันนี้เป็นแปลงเลี้ยงปลานิ่นแม่นบ่
เลี้ยงปลานิ่นแปลง
เออ <laughs> เดี๋ยวได้พิสูจน์กันเด้อพี่น้อง <laughs> ปลานิ่นนี่สิเหลือหลายปานใด <laughs> โอ้ย คนเกี่ยวข้าวนี่จักคนพี่โอมื้อนี่
หกประมาณหกคน
หกคนบ่ อายุรวมกันนี่คือสิประมาณเจ็ดแปดร้อยปีเนาะ
แม่น
ฮะ
สิบ่แม่นบ่
เอาผู้หนึ่งก็เจ็ดสิบเจ็ดผู้หนึ่งก็หกสิบแปด ผู้หนึ่งก็เท่าใดล่ะ
ห้าสิบ
เออเจ็ดเจ็ดสิบแปดสองคนเออพี่โอเท่าใด
หกสิบ ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่เออพอดีละห้าร้อยปีนี่พอดีละรวมสองคนร้อยหนึ่งสองคนร้อยหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าร้อย ประมาณห้าห้าร้อยปี เออสงสัยสิเป็นรุ่นสุดท้ายเนาะที่เกี่ยวเขา ด้วยมือนี่เนาะ
เมื่อรุ่นสุดท้ายแล้วนี่
เออ
นี่พ่อใหญ่มีใหญ่มากเกี่ยวซอย
ต่อไปนี้เพื่อนๆคงจะหาคนรุ่นใหม่มาเกี่ยวข้าวด้วยเคียวเกี่ยวข้าวแบบนี้ คงไม่มีแล้วครับเพื่อนๆ
ขนาดเพิ่นบ่เฒ่าเพิ่นยังอนุรักษ์ไว้
เออมีแต่คนรุ่นเก่าๆ คนรุ่นเก่าอายุเจ็ดสิบหกสิบปี คนรุ่นใหม่ๆแบบแบบผมนี่ <laughs> เฮ้ยผมก็เริ่มรุ่นเก่าเลยเนาะ
ขนาดผมเริ่มสิเก่าผมยังเกี่ยวบ่เป็นว่า
เออ ผมขนาดคนรุ่นเก่ากลางเก่าเนาะกลางเก่ากลางใหม่นี่ก็ยังเกี่ยวบ่เป็นเลยเด้
แม่น
ย่านนิ้วก้อยเด้ผมเคยจับอยู่ ย่านมันเอานิ้วก้อยผมไปนำนะตอนเกี่ยวนี่เผลอ ฉีกนิ้วก้อยออกไปนี่เรียบร้อยเลย โอ้ วันนี้นี่ผมพลาดไม่ได้เลยครับเพื่อนๆต้องมาดูสวนสองเฒ่านะครับเพราะว่า อยากดูปลานิลที่เลี้ยงในนาข้าวนะครับว่า ของพี่โอเนี่ย มันจะได้ปลานิลตัวโตตัวเล็กขนาดไหนนะครับเลี้ยงประมาณสองเดือนเนาะพี่โอ
ใหญ่บ่ แม่นสองเดือน
เออสองเดือนแค่นั้นเองครับ ทีมเกี่ยวข้าวของพี่โอก็แหมขยันขันแข็งทีเดียว ขนาดแต่ละคนอายุเจ็ดแปดสิบปีนะครับแม่สุดยอดเนี่ย <laughs> เลี้ยงข้าวเที่ยงเพิ่น เลี้ยงน้ำปลานิ่นอยู่บ่หรือเลี้ยงน้ำเอียง
ปลาเขาเอาปลา
โอ้มีปลานะครับเอาปลาไปเลี้ยงด้วยนะครับเหมือนที่เคยพูดไว้นะครับว่า เฮ้ยเลี้ยงปลาในนาข้าวนี่มันก็ได้ประโยชน์หลายทางเนาะ เออ <laughs> โอ้พี่โอนี่เก่งจริงขนาดข้าวจมน้ำยังเกี่ยวได้ อยู่หน้าผมนี่รถรถเกี่ยวมันเหยียบเมิดซุ่มจมน้ำนี่ <laughs> เออ
เหยียบก็เลยแล้วรถเกี่ยว
เขาก็บอกค่อย แบบ เฮาเฮาเป็นเจ้าของเขาก็เสียดายเนาะ
แม่น
เออ
เขามีดินจำเฮาเด้เขาเขามาหาเงิน
อืม
เขามาเป็นเอาเขา
เฮาเห็นเขาเหยียบไปเนี่ยโอ้ยใจหายแวบ <laughs> โอ้ย
ไปหา
สิไปขุดเกี่ยวไปขุดไปตัดมาก็บ่ได้ <laughs> มันจมไปแล้ว
มันจมไปแล้ว
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆมาดูปลานิลนะครับว่า
แป๊บนึง
เออ ขนาดของปลามันตัวโตขนาดไหนแล้วก็ ยังเหลือหลงรอดอยู่มากน้อยขนาดไหนเนาะ <laughs> อู้สุดยอด พี่โอเขาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่เลี้ยงปลานิลในนาข้าวนะครับเกี่ยวเรียบร้อยแล้วตะกี้นี่เองครับเพื่อนๆแต่น้ำยังเยอะมากเลยครับ น้ำประมาณเพียงหัวเข่าครับเพื่อนๆ แม่นอยู่บ่พี่โอ
แม่นแม่น
จะเอาปลาก็ลำบากครับวันนี้นี่ต้องเป่ง ภาษาอีสานเขาเอิ่นเป่งนะครับเป่งน้ำออกซะก่อนเนาะแม่นบ่
เรียงหน้าบ่ก่อน
<laughs> นี่ดูไอ้
หัวอาหารมาหล่อ
โอ้เอามาหัวอาหารมาล่อก็
เออก็ยังบ่มามันตื่นตื่นคน
ยัง อืม
ตื่นคน
ที่สำคัญนะครับไอ้สิงโตครับ
อืม
มันมารอที่จะเขมือบปลาครับ <laughs> มันมาเฝ้าเลยครับ
อ่า
ได้ยินเสียงตุบตับตุบตับเนี่ยมันก็มองแล้วมองอีกครับ
จังว่า
โอ้ยเป็นแต่น่าเสียดาย
มันตื่นมันตื่นแน่เรากินหัวอาหารมาแล้ว
เกี่ยวข้าวเรียบร้อย น้ำ เหลือประมาณเข่าหนึ่งครับ ถ้าจะเอาปลานี่เราก็ต้อง ลด ปริมาณน้ำ ให้เหลือน้อยกว่านี้นะครับภาษาอีสานนี่เขาเอิ่นเป่งเนาะเป่งน้ำแม่นบ่พี่โอ
เองน้ำ
เออเป่งน้ำออกซะก่อน แต่ที่ผมดูนี่ตัวโตแล้วครับเพื่อนๆ ตัวโต ไม่ธรรมดาทีเดียวครับ อุ้ยตะกี้นี่
ผมก็เกี่ยวของเขาอยู่ว่าเออเขาเกี่ยวของเขาว่าเป็นกิโล
ตอน เกี่ยวข้าวนี่วิ่งตำขาคนเกี่ยวนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับเลยครับเพื่อนๆ <laughs> เออ อู้เป็นวิถีชีวิตที่ แหม มีความสุขเนาะพี่โอ
ทั้งที่อันบรรยากาศเขา
อืม
อันนี้ผู้เกี่ยวเขามีแต่ผู้เฒ่าเกี่ยวให้สำเร็จถือว่าภูมิใจ
อ๋อ มีแต่ผู้เฒ่าๆมาเกี่ยวแม่นบ่
แม่นเขาเกี่ยวให้วันนี้ถือว่าดีภูมิใจแฮง
<laughs> เออ
เออคนแก่
แล้ว พี่โอสิกู้ข้าวมื้อใดนี่
มื้อวันพุธวันพุธวันพุธ
อ่ะอันนี้ อันนี้คือตากไว้แม่นบ่
ตากตากตากให้มันแห้ง
ข้าวนี่เขาจะตากไว้นะครับเพื่อนๆ ตากไว้จนแห้งนะครับ แห้งปุ๊บก็กู้เอาไปสี
สีใส่สอบเก็บไว้เลย
อ่า ใส่กระสอบแล้วก็เก็บไว้ได้เลยครับ ไม่ต้องเอาไปตากอีกรอบอีกครั้ง
บ่ต้องตากอีกรอบ
อืม
คือเขารถเกี่ยว
วันเก็บข้าวนะครับ วันกู้ข้าวเนี่ย วันนั้นนี่
วันนี้มาเบิ่งปลา
สิเป่งน้ำเนาะเป่งน้ำออกเนาะเบียวเนาะ
เลี้ยงน้ำ
เป่งน้ำออกแล้วก็เอาปลานิลด้วยครับผม
เอาปลา
อุ้ย ขอมาปิ้งย่างอยู่ริม
นี่แหละ
คันนาเนี่ยเด้อ
กกบักม่วงหิมพานต์นี่สิได้ปิ้งอยู่นี่เลย
นะปิ้งอยู่นี่เลยแม่นบ่
เออปิ้งอยู่นี่เลยนี่เออเกี่ยวกับเพื่อนก็นั่งกินอยู่นี่เลย
<laughs> เออเศษเศษที่เหลือก็ให้ไอ้สิงโตเนาะ
ไอ้สิงโตม่วนช้างม่วนหยัง
<laughs> มันมาเฝ้าอยู่เป็นเดือนแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> เฝ้าปลาครับ <laughs> โอ้ยสำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสวนสองเฒ่า และก็ให้กับสวนสบายๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ พี่โอหวัดดีแน
อ๋อสวัสดีครับข้าเบิ่งปลาเพื่อนครับ
่ <laughs>
<laughs> กับสิงโต
เมื่อยแม่นบ่มื้อนี้เมื่อยแม่นบ่
บ่เมื่อยแต่ว่าดีใจด้วยเบิ่งอันเพื่อน
อ๋อพี่โอเขาดีใจครับเกี่ยวข้าวเรียบร้อยปีนี้ได้ผลผลิตที่น่าพึงพอใจทีเดียว
แม่น
เออคนที่มาช่วยเกี่ยวข้าวก็มีแต่ญาติพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
เออเขาเอื้อนนี่ยังก็ลงแขกเนาะแม่นบ่
ลงแขกเออ
เออมาช่วยกันนะครับ
ช่วยกัน
เราก็เลี้ยงต้อนเขาก็ด้วยปลานี่แหละครับ
อ่าตำบักหุ่ง
<laughs> ปลาตำบักฮุงย่างหมูนำ
ย่างหมูนำ
<laughs>
ของบูดของหวานนำ
โอเคสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
ครับข้าวอาหาร <laughs> วางบ่ได้สิงโตสิกิน <laughs> มักสั่นไปแล้วเนาะ
<laughs> อืม